ระวังรถข้างหน้าเขาตัดเข้ามาหาเรานะครับโอเคถ้าเขาตัดเข้ามาก็ให้เขานะเราใจดีนะให้เขานะครับเบรกไว้ไม่แนะนำให้หักหลบเพราะบางคนเห็นรถข้างหน้าตัดเข้ามาหักหลบถ้าหักหลบซ้ายหักเยอะไปก็จะชนฟุตบาทมีมอเตอร์ไซค์แซงมาด้านซ้ายก็จะชนมอเตอร์ไซค์นะครับ ถ้า หมุนพวงมาลัยหักหลบขวามีมอเตอร์ไซค์อยู่ทางขวาก็ไปชนมอเตอร์ไซค์ทางด้านขวามีรถอยู่เลนขวาหักพวงมาลัยทางขวามากไปก็อาจจะไปชนรถที่วิ่งอยู่เลนขวาก็ได้เพราะฉะนั้น เราควรที่จะเบรกไว้ดีกว่านะ แต่สำคัญก็คือสายตาเรามองตาต้องไวถ้าตาเราไวตาเรามองเราจะคาดคะเนได้เราอาจจะเบรกไว้เบาๆก่อนไม่พอเราค่อยเบรกเพิ่ม เบรกมากไปกระทันหันหยุดกระทันหัน โอเคเราไม่ชนรถข้างหน้าแต่รถข้างหลังอาจจะมาชนท้ายรถเราได้เพราะถ้าเขาขับใกล้ท้ายขับใกล้ท้ายรถเรานะ โอเคตอนนี้เปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะเลี้ยวซ้าย
เราจะเลี้ยวซ้ายใช่ไหม
มีสัญญาณไฟเขียวเลี้ยวซ้ายได้ นะครับระวังคนด้วยนะโอเคเอาปล่อยรถไหลไปเรื่อยๆครับ โอเคเร่งเพิ่มนิดนึงโอเคเอาหมุนซ้ายครับหมุน เลี้ยวซ้ายไปต้องอยู่เลนไหนก่อนอ่าบังคับรถให้อยู่เลนซ้ายก่อน ขึ้นครับโอเคอ่าแล้วเร่งตรงต่อไปดีมากครับนี่เราออกมาสู่ถนนสุขุมวิทแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้ซ้ายผ่านตลอด
ก็ด้านบน ด้านบนก็จะเป็นสถานี รถไฟ บี ที เอส สถานีเอกมัยระวังระวังเขาเดินลงมานะระวังด้วยนะระวังดูเขาด้วยนะโอเคอ่าไปครับตรงต่อไปได้ เดี๋ยวเราจะเลี้ยว
เรายังไม่เลี้ยวตรงไป
ยังไม่เลี้ยวใช่ไหมเราจะตรงใช่ไหม
อันนี้มันเป็นทางรถมีเราต้องเลี้ยวเข้าเขาเลยนะไหมคะ
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะถ้าถ้าเราจะต้องตรงไปต่อใช่ไหมเปิดไฟเลี้ยวขวาเพราะว่ามีรถเมล์จอดอยู่เปิดไฟเลี้ยวขวามองขวาก่อนมองขวาก่อน
ใช่ค่ะ
อ่าหลังคันไหนดีหลังคันขาวโอเคออกเลยครับหมุนเลยเร่งครับเร่งกันไปเร่งเลยครับเร่งเลยเร่งเลยเยอะๆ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 โอเคมองข้างหน้า โอเคอ่าไปครับเนี่ยโอเคนะอ่าเร่งต่อเมื่อกี้ก็เลยให้ เลี้ยวขวาเปลี่ยนเลนออกมานะโอเคเร่งเพิ่มครับเร่งเพิ่มเพราะว่าเมื่อกี้นี้ดูเหมือนว่ารถเมล์เขาจะจอดนานนะครับก็เลยให้เปลี่ยนเลนมาทางด้าน ขวาก็คือตอนนี้เราขับอยู่เลนกลางแล้วนะ
ค่ะ
โอเคเราจะเข้าซ้ายใหม่ไหม
ค่ะ
อ่ะเปิดไฟเลี้ยวซ้ายตีขึ้นมองกระจกมองข้างด้านซ้ายก่อนได้ไหมทันไหม
ใช่ค่ะท่าน
โอเคเห็นรถเมล์คันสีส้มๆไหม หน้ารถเขาเล็กลงเล็กลงแสดงว่าเราเร็วกว่าเขานะ
ค่ะ
เราเร็วกว่าเขาเราเปลี่ยนเลนมาหาเขาได้แต่ถ้าหน้ารถเขาใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเราจะเปลี่ยนเลนมาไม่ได้นะเพราะถ้ารถเราเดี๋ยวก่อน
ค่ะ
ให้เขาออกมาดีกว่าไหมโอเคโอเคงั้นเราไปเราไปโอเคเราไปครับถ้าหน้ารถเขาใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแสดงว่าเขาเร็วกว่าเรานะ
ค่ะ
ถ้าเขาเร็วกว่าเรานะครับ ถ้าเขาเร็วกว่าเรา เราเปลี่ยนเลนไปหาเขาไม่ได้
จะเลี้ยวเข้าซอยข้างหน้าเนี่ยค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมาชนท้ายรถเราได้นะโอเคตอนนี้เปิดไฟเลี้ยวซ้าย กดเบรกให้ช้าลงนะครับก่อนที่จะเลี้ยวซ้ายมองกระจกไหน ซ้ายไม่มีมอเตอร์ไซค์แซงซ้ายขึ้นมานะโอเค มองในซอยมีใครจะออกมาไหมให้หน้ารถแหลมเลยนิดนึงโอเคหมุนซ้ายครับหมุน โอเคหมุนอีกครับเลี้ยวเข้ามาแล้วต้องอยู่เลนซ้ายขึ้นกลับ โอเคโอเคตามมองข้างหน้าไว้นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะขับเข้าไปที่โรงเรียนลูกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขับมารับลูกเลยนะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ถือโอกาสก็คือเรียนกับครูป๊อกก็ ถือโอกาสขับมารับลูกเลยเพราะชีวิตประจำวันก็ต้องขับมาส่งลูกตอนเช้าใช่ไหม
ค่ะ
ตอนบ่ายก็ต้องมารับลูกเนาะโอเคกดเบรกครับเปิดไฟเลี้ยวด้วย
ค่ะ
ช้าๆกดเบรกครับอ่าดูจากกระจกกลมๆไม่มีใครเลี้ยวออกมานะโอเคหมุน หมุนดีครับหมุนอีก ดี ให้หน้ารถเข้ามาก่อนขึ้นกลับ ดีอ่าปลอดภัยกดคันเร่งได้เลย อ่าเปิดไฟเลี้ยวขวามองกระจกมองข้างด้านขวามีใครอยู่ แซงขวาเราขึ้นมาไหมแยกทางขวามีใครไหมแยกข้างหน้าไม่มีหน้ารถออกไปประมาณครึ่งถนนหมุนครับหมุน อ่าเลี้ยวขวาก็ต้องพยายามให้ตัวรถเราชิดมาทางด้านซ้ายถูกต้องนะครับเพราะว่าถ้ารถเขาขับ สวนขึ้นมานะครับรถเราก็จะได้ ห่างจาก เลนทางด้านขวานะครับก็จะไม่ไปเฉี่ยวชนกันนะ อ่าระวังจักรยานข้างหน้าด้วย ระวังจักรยานด้วยนะ
ค่ะ ยังไม่เปิดรับเลย <laughs> ยังไม่เปิดประตูเลยเดี๋ยวไม่เป็นไร
โอเค ตอนนี้เดี๋ยวก่อนตอนนี้อันนี้เดี๋ยวก่อน
นี่ค่ะโรงเรียนอยู่ตรง
พอเราเรียนนี้
ค่ะ
เราเราต้องขอเขาไหม
เขาขอค่ะ
ต้องขอเขาโอเคต้องขอเขากดแต่นิดนึงให้เขารู้หน่อยกดหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดหยุดก่อน อ่าอ่าไม่ต้องกดแล้วเขาเห็นแล้วอ่าไม่ต้องกดแล้ว วันนี้อาจจะมารับเร็วหน่อยนึงเนาะ อ่า
อันนี้รถไม่เยอะจริงๆรถต้องจอดรถมาข้างหน้าเลยนะคะถ้ามา
โอเคอ่า
เขาจะให้เราถอยเข้าทุกทีอะค่ะอันนี้เราหมุนเข้าได้เลย
ครับโอเคหมุนอ่าหมุนครับหมุนเข้าเลยหมุนเข้าเลยหมุนครับหมุนอีกอ่าไปจอดข้างหน้า อ่าเท้าอยู่ที่เบรกก่อนเท้าอยู่ที่เบรกก่อนขึ้นกลับขึ้นกลับขึ้นกลับโอเคมาถึง
ที่ลูกมาลงเมื่อกี้ขนมอยู่เลยค่ะ
โอเคเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวครูจะให้จอดช้าๆช้าๆเราจะจอดถอยเข้าซองปล่อยรถไหลนิดนึงปล่อยรถไหลก่อน เราจะจอดเข้าซองซองตัวนี้ข้างรถคันสีเทาคันคันขอโทษที่พูดผิดคันสีทองเนี่ยคันบนทองนี่คือคันที่หนึ่ง
คัน ทองค่ะ ค่ะ
ช่องของเราคือสองโอเคขึ้นไปนิดนึงครับให้ตัวเราอยู่ตรงกลางของช่องที่สาม
ค่ะ
ช่องที่สามคือช่องนี้นะโอเคหยุดครับถ้ามีรถก็คือตัวเราอยู่ตรงกลางรถคันที่สามนะโอเคแล้วก็หมุนขวาให้สุด
ค่ะ
โอเคแล้วก็ปล่อยรถไหลครับให้หน้ารถเฉียงขึ้นไป นะครับแล้วมองกระจกมองข้างด้านซ้ายนะเพราะเราจะถอยเข้าซองด้านซ้ายขึ้นไปนิดขึ้นไปนิดนึงครับให้ท้ายรถเราอยู่ตรงกลางขึ้นไปครับกลางช่องที่สองอีกนิดนึง โอเคหยุดอ่าแล้วก็คืนกลับ นับหนึ่งให้โลโก้หงายขึ้นมาสองครั้งพอเข้าเกียร์ถอยหลังครับ โอเคปล่อยรถไหลนะครับแล้วมองกระจกหน้าปล่อยรถไหลนะครับอ่าให้ท้ายรถเข้าไปใกล้ๆช่องก่อน ช่องก็คือตรงหัวเส้นสีเหลืองนะโอเคแล้วหมุนซ้ายครับหมุน หมุนครับหมุนโอเคค้างไว้แค่นี้ก่อนนะปล่อยรถไหลครับปล่อยรถไหล อ่าซ้ายไม่ชนแล้วใช่ไหมอ่ามองขวาครับปล่อยรถไหลครับอ่าเราจะเห็นอะไรครับเห็นหน้ารถปล่อยรถไหลนะโอเคเห็นกลางรถถ้าเห็นว่าท้ายรถจะไป ใกล้กับรถทางด้านขวามือหยุดก่อนหยุดก่อนแล้วก็เมื่อกี้เราหมุนซ้ายยังไม่หมดใช่ไหมครับท้ายรถเราจะไปชนกับรถที่อยู่ทางด้านขวา
ค่ะค่ะ
จะชนขวาต้องหมุนซ้ายโอเคหมุนซ้ายให้สุดเลยครับหมุนที่สุดเลยโอเคปอเดอร์ไหลครับ อ่าอีกครับเห็นท้ายรถเขานะถ้าเห็นท้ายรถเขาคือไม่ชนท้ายรถก็โอเค ถอยต่อให้รถตรงอีกนิดนึงอีกครับให้ตรงก่อนอ่าตรงแล้วหยุดอ่าแล้วก็เมื่อกี้หมุนซ้ายคือขวากลับให้โลโก้หงายมาสองครั้งนับหนึ่งนับสองโอเคถอยนิดนึง นะครับดูรั้วเหล็กนะครับที่อยู่ด้านหลังด้วยนะ โอเคมองขวาทีมองซ้ายทีถอยได้นิดนึง ได้ไหมครับ โอเคพอ